สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบหก ของ Thailand กันนะคะ ก็เป็นของเซิร์ฟอื่นก็อยู่ที่ สี่สิบ กว่าๆแล้วนะคะ วันนี้นะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง คือเราก็เล็งไว้อยู่แล้วนะคะสำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้คือไม่ได้ซื้อล่วงหน้าด้วย มาซื้อตอนวันที่หนึ่งที่เขาขายเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพิเศษนะคะ ในราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะ รับฟรีทันที สามสิบ เลเวล ถ้าเราซื้อยิ่งซื้อแพงเนี่ยนะคะ เลเวลมันก็จะอัพขึ้นเข้าไปอีกนะ อันนี้ก็จะบอกว่า สอง เดือนเลเวล เก้าสิบ พร้อมของรางวัลสุดพิเศษนะคะ ก็จะมีแบบ Emoji Effect Warp น่าจะเป็นแบบเปลี่ยนชุดของตัว คริกซี่ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู Valor Pass กันนะคะ เราก็สามารถตรงนี้คือมันมีอันเนี้ยทุกคน Valor Pass ซีซั่นเก่านะคะ ที่เราเก็บทบๆมามันก็เลยเด้งมาเลเวลหกและเรายังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ หยุดดูคลิปสักแป๊บนะคะ ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวยไว้เล่นนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ เราขอแนะนำแฟนเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด นะคะ เพจที่รับซื้อขายรหัสเกม RoV นะคะ ที่ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะ ทางช่องเรารับประกันความปลอดภัยได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นะคะ ทักไปที่ทางเพจได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description ให้นะคะ กดเปิดคัมภีร์ไปนะคะ มันจะมีแบบคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ธรรมดานะ กับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูง ขั้นสูงมันก็จะแพงหน่อยนะ แต่มันก็จะได้รับแบบสอง skin ทีเดียวเลยนะ แต่เราจะซื้อแบบ อ่า สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะคะอ่ะ เป็นคัมภีร์ผู้กล้าปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว คือถ้าซื้อคัมภีร์เนี่ย คือปกติเราก็ซื้อคัมภีร์แบบที่มันราคาถูกกว่าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันก็ได้เหมือนกันแหละ แต่มันจะได้ช้า คือ เออ บางอันมันก็อาจจะแบบ เออ อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ กดเปิดไป นี่นะคะ ยินดีด้วยคุณได้รับ skin ใหม่ของตัวมาแกงก้านะ เดี๋ยวเรารีวิว skin ตัวมาแกงก้าให้ดูเลยสำหรับตัวกิลเดอร์กับคลิกซี่นะคะ ได้ทำคลิปไว้ก่อนแล้วนะ โอเคค่ะ โอ้โห ดูดิ ได้ลูกแก้วสองลูกก็มีก็สูง อุ้ย เราคิดว่าคุ้มนะ อ่ะ เรากดยืนยันไป อุ้ย ได้ rune มานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามากดรับตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นปลดล็อกคัมภีร์อ่ากดเปิดไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้เลเวลอะไร และพิเศษมากทุกคนในซีซั่นเนี้ยเมื่อแบบถึงเลเวลหกสิบใช่ปะมีกรอบโปรไฟล์แบบวิบวับด้วยนะคะ มีคนทักมาถามเราในแฟนเพจนะว่าเนี่ยซีซั่นนี้มีกรอบวิบวับไหมเราก็เพิ่งเห็นพร้อมกับทุกคนเนี่ยนะคะว่ามันมีด้วยแล้วก็มีแบบ เอฟเฟกต์สังหารมีอันนี้ด้วยนะ เหรียญในตำนาน ถ้าเลเวล สี่สิบห้า ก็รับไปเลยนะคะ แล้วก็เลเวล สามสิบห้า ก็จะมีอิโมจิคลิกซี่ถาวร อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า แต่ละเลเวลเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราขอไปเน้นที่ Valor Pass ที่เราเสียเงินไปนะคะ เลเวลที่หนึ่งก็จะเป็นสกินมาแกงก้าตัวนี้เลย คือเป็นสกินที่สวยมาก อ่ะเลเวลที่สองก็จะเป็นบัตรค่าผลงานนะคะ จะอยู่ที่อ่าสิบแต้ม อาจจะเป็น สิบ แต้มนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลูกแก้ว มีคำมีขั้นสูง มีลูกแก้วนะคะ มีรูน อ่ะโทรโข่งเพชรที่เหลือก็จะเป็นกล่องนะ อันนี้ก็จะเป็น Golden Box นะคะ เปิดเพื่อรับฮีโร่ถาวรนะคะ หรือบัตรทดลองฮีโร่หรือสกินถาวร เอ้ย หรือสกินสามวันหรือเพชรนะคะ นี่ก็ต้องไปรุ้นกันอีกทีนะว่าจะได้อะไร และอ่าถ้าเราถึงเลเวลที่สิบนะคะ เราก็จะได้เอฟเฟกต์วิ่งในห้องทดลองนะคะ สามสิบ วัน เออ ที่เหลือก็จะเป็นเนี่ยเพชรเดี๋ยวเราจะไปเน้นนะคะ ตรงที่รางวัลมันใหญ่ๆ มันก็จะเป็นแบบเป็นรูนเป็นอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น Golden Box เหมือนเดิมนะคะ และเลเวล ยี่สิบ นะคะ ก็จะเป็นสกินกิลเดอร์ตัวนี้เลย โอ้โห ดูดิ สวยมาก เอฟเฟกต์คือมีเอฟเฟกต์ทุกตัวนะคะ คือเราเรายังไม่เห็นเอฟเฟกต์มาเกงก้าเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวคลิกซี่นะ เป็นแบบเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เราก็สามารถซื้อเลเวลได้ มันก็จะแพงหน่อยนะ แล้วก็แบบเล่นแล้วก็เก็บเลเวลไปนะคะ อ่า ต่อไปเลเวล สามสิบ นะ ก็จะเป็นเลือกรับสกินหนึ่งตัวนะคะ หรือจะเอาเหรียญในตำนานเนี่ยนะคะ ไปแลกเป็นสกินตรงนี้ ตอนนี้เรามีแค่ห้าเหรียญนะคะ มาอันนี้คือตัวที่อยากแลกมันก็ใช้เก้าเหรียญเลย ก็ค่อยๆเก็บกันไปนะคะ ประมาณนี้ เออ อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลเวล สามสิบห้า จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารในห้องทดลอง สามสิบ วัน อ่า ต่อไปนะคะเลเวลที่ สามสิบเก้า ก็จะเป็นท่าเต้นมาเก่งกะ อุ๊ย เก๋แล้วนะ มีอันนี้ด้วย และเลเวล สี่สิบ นะคะ ก็จะเป็นของรางวัลนะ ฮีโร่หนึ่งตัวนะคะ หรือว่าเหรียญในตำนานหนึ่งเหรียญ หรือว่าลูกแก้วห้าลูกนั่นเอง ก็จะมีตัวรูกนะคะ มีตัวลูกี้ อ่า มีอาเลน มีอิกกี้ มีทาชินะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะ อ่ะ เลเวลที่ สี่สิบห้า ก็จะเป็นท่าเต้นกิลเดอร์นะคะ เฮ้ย ทุกคนดูดิ ดูเลเวลที่ ห้าสิบ คือเราอึ้งมาก ไม่คิดว่าจะมานะคะ กับ skin นาตายาฟอร์เรนแล้วก็มีตัวลาวิวนะ ก็คือเราก็มีตัวนาตายากับตัวฟอร์เรนแล้วนะ ถ้าให้เลือกเลเวลห้าสิบเราก็จะเลือกเป็นตัวลาวิวนะคะหรือเหรียญในตำนานหนึ่งเหรียญหรือลูกแก้วห้าลูก คือ Valor Pass ซีซั่นนี้คุ้มมากนะคะสำหรับ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองอาจจะต้องใช้ความอดทนในการแบบขยันเล่นหน่อยนะ เออ อ่ะ ต่อไปนะคะเลเวลที่ ห้าสิบห้า ก็จะเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะคะ ในห้องทดลอง สามสิบ วัน โอ้โห ดูดิ และไฮไลท์ของเรานะคะเลเวลที่ หกสิบ ก็จะเป็น skin ตัวคริกซี่ตัวนี้เลย โอ้โห สวยมากนะคะ อ่ะ ต่อไปเลเวลที่ หกสิบห้า ก็จะเป็นอีโมจิกิลเดอร์ถาวร โอ้โห สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นอีโมจิถาวรนะคะ ในเลเวลที่ เจ็ดสิบ เป็นอีโมจิ Dangerous แบบเออ อันตรายนะ อะไรอย่างงี้ โอ้ดูดูเลเวลที่ แปดสิบ นะคะ น่ารักมาก เป็นท่าเต้นแก๊ก เราเราก็งงอยู่ว่าแก๊กเกี่ยวอะไรนะคะ หรือว่าแก๊กอวกาศแน่นอนเลยมาอย่างเงี้ย <laughs> เออจ้า และลำดับสุดท้ายนะคะ เลเวล เก้าสิบ ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ตัวคริกซี่ เอ้ย คือแบบสวยมาก คือขอพูดไปเลยนะคะว่า Valor Pass ซีซั่นนี้คุ้มมากนะคะ คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองก็ดีนะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อมันจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่เราซื้อมาหลายซีซั่นละ มันก็เลยเป็นราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะ อันนี้ก็ได้รับ เอ็ม วี พี อุ้ยเป็นอะไรที่ได้รับ เอ็ม วี พี อ่ะ แล้วก็มาเก็บตรงนี้นะคะ เป็นแบบ เป็นคะแนนชนะโหมดใด เอ็ม วี พี ชนะจัดอันดงอันดับช่วยเหลือด้วย main หรือ carry อะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาเล่นเก็บ Valor Pass กันไปนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเล่น RoV เก็บ Valor Pass อีกทีนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูความสวยของตัว skin กันดีกว่านะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูตัว mage นะคะ ก็จะเป็นตัว อ่า คริกซี่ ซึ่งคริกซี่เนี่ย skin ก็เยอะอยู่นะ เยอะ เยอะแบบเยอะมากๆ นี่นะคะ เป็น skin ระดับหุยทุกคนดูดิ สวยปะเป็น skin ระดับ limited เลยนะคะ หลายคนก็สงสัยว่าทำไมสัดส่วนหน้าจอในการอัดคลิปของเราเปลี่ยนไป คือเราก็อัดใน อ่า เชื่อมใน iPad แล้วก็ไปเข้าในคอมแล้วก็อัดนะคะ เพราะว่าคือรูปมันชัดกว่าในคอมอยู่แล้วนะ ก็คือเราก็ขี้เกียจเปิดโปรแกรมคอมด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนดูดิ สวยมาก เดี๋ยวเราลองดูตรงที่ตกแต่งนะคะ เนี่ยมันมี อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง สีแดง วิดูดีสวยมาก อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ รับได้จากกิจกรรม กิจกรรมก็จะเป็น อ่ะ ตรงกิจกรรมนะคะ ก็จะมีนี่นะ เป็นสีผสม เป็นกงล้อนะ ถ้าเรา เราต้องเลเวล เก้าสิบ ก่อนนะคะ ถึงจะหมุนได้ แล้วก็จะมีท่าเต้นคลิกซี่ มีอีโมจิถาวร อันนี้เอฟเฟกต์ถาวรก็มารับได้ในวงล้อนะคะ จะมีแบบของรางวัลเป็น skin Empyrean นะคะ อ่า ประมาณนี้ก็จะมีตัว Atrix นะคะ กับตัว Max อ่า ต้องเลเวล เก้าสิบ ก่อนนะ ถึงจะเปิดได้นะ อันนี้เราแค่เลเวล หกอยู่เลย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัว support ก็จะเป็นตัวกิลเดอร์ของเรานั่นเอง คือมันสวยนะเว้ยแบบ อ่า เป็น skin ระดับ limited เหมือนกันนะคะ นี่ โอ้โห ดูดิ ยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้าง โอ้ ดูดิ สวยมากเลยนะคะทุกคน คือ อ่ะ ตกแต่งก็จะไม่แบบ คือก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเป็นพิเศษนะคะ ต่อไปตัว mage ของเรามาแกงก้า อุ้ย เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูเลย อุ้ย มาแกงก้านะคะ เป็น skin ระดับ limited ไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์ไหมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง อ่า ไปทดลองให้ดูนะคะ ก็คือ อ่ะ รอนะคะกำลังโหลด คือ อ่ะ อัปเกรด อัปเกรดไป มา อัปเกรดมานะคะ แล้วเราก็จะปิด cooldown <laughs> คลิปนี้ไม่มีการแบบเตรียมอะไรทั้งสิ้นนะคะ คือมาแกงก้า เอฟเฟกต์มันจะเป็นแบบสีม่วง อ่า ไม่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแค่ชุด คือก็รู้สึกว่าแอบผิดหวังนิดนึงนะ ที่แบบมาแกงก้าไม่เปลี่ยน เราคิดว่ามาแกงก้าจะเปลี่ยนนะคะ แต่ตัวอันนี้เปลี่ยนนะทุกคน ตัวคริกซี่กับตัวกิลเดอร์นะคะ ก็จะมีเอฟเฟกต์เข้ามา แล้วก็จะมี skin ที่อันนี้นะ ตัวลาวิวนะคะ ที่เขาแบบเลเวลเท่าไหร่นะในคลิปที่เราบอกอะเก้าสิบอะไรเงี้ย เป็น skin ระดับ legend นะคะนี่ ถ้าซื้อเลยก็ สี่ร้อยสิบ คูปอง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป <laughs> เราขอไปแบบรวดเร็วนะคะ นาตาย่า skin นี้เหมือนกันก็คือ เราก็ได้มาแพงอยู่นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น skin legend เหมือนกันนะคะ ต่อไปไฮไลท์เลย ฟอเรน <laughs> คือไม่คิดว่าจะมานะ อันนี้ก็เป็น skin legend เหมือนกันนะคะ อ่า คือตอนมาก็คือก็อึ้งนะคะ อ่า ประมาณนี้ สวยมากนะคะ ก็คือ อาร์ วี ไม่ได้จ่ายนะคะ ใครอยากได้ก็ไปซื้อนะคะ คือส่วนตัวรีวิวก็คิดว่าคุ้มมาก ตั้งแต่เห็น skin ครั้งแรกก็คือ ยังไงก็ซื้อ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ คือเราซื้อมาสี่ซีซั่นแล้วนะคะ ถ้าเราซื้อซีซั่นห้าเราก็จะได้ตาตรงนี้ไป แล้วเราก็แบบยังไงล่ะทุกคนจะพูดว่าไงดี มันก็จะได้แบบสิทธิพิเศษนะคะ จะได้เล่น skin ถ้าเราเออเป็น skin ตัวริโป้ตัวเดียวนะคะ ที่เป็น skin เดียวที่ต้องพรีเมียมถึงจะเล่นได้ ไม่มีขายด้วยนะ คือแบบเป็น skin ที่รู้สึก rare นะคะ ก็ต้องแบบซื้อ Valor Pass ห้าซีซั่นประมาณ สิบ เดือนนะคะ ถึงจะได้เล่น มีระบบแบบเนี่ย มีให้โล่ให้ทดลองเล่นเอาไปเล่นใน rank มี skin พิเศษอะไรให้ด้วยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับ Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบเก้า คืออยากรู้แล้วนะว่า Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็น skin อะไรนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะใครชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยซื้อนะ จะอยู่ราคาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่เราเคยซื้อไปแล้ว มันก็เลย สองร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลองไปซื้อกันดูนะคะ ประมาณ สามร้อย คูปอง เออ สองร้อยเก้าสิบเก้า ได้ละ อ่า ได้ skin มาประมาณ อ่า สี่ห้า skin ได้ฮีโร่ด้วย อ่ะ คุ้มมากนะคะ ลองไปซื้อกันดูนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ